กองร้อยอาวุธเบาที่2นะครับ สำหรับกำลังพลหรือว่าท่านผู้ปกครองท่านใดที่ นำรถมานะครับ
นั้นในวัยขนาดนี้จะเป็นวัยที่จะต้องได้รับการอบรมสั่งสอนในทางที่ถูกต้องทั้งในส่วนของครอบครัวและ
ชัยศรีกองเพชร เด็กชายกิตติเดชชัยเดช เด็กหญิง ณัฐนทีสมบูรณ์ศิลป์ เด็กชายประกรณ์เทพ แซ่โก เด็กชาย
ประโยชน์ไม่มีประโยชน์กับชีวิตของเขา นะครับอันนี้ก็ฝากพวกเราไว้นะก็ ที่เราเป็นพ่อเป็นแม่คือเรามีหน้าที่ในการที่จะส่งเขาไปให้ถึงปลายทางที่เขาจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นคนที่มีคุณภาพ นี่คือเป็นหน้าที่ของพ่อแม่นะก็รู้
คุณอาคุณลุงครับน้องๆครับ รับแล้วกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่นะครับ
นันวงเพชร ลำดับที่4เด็กชายสุภวัฒน์นินนาคนิน ลำดับที่ ขวบ จำนวน 17 รางวัล 18 รางวัล
7 ถึง 9ครับ เรียบร้อยครับเอานำรถกลับบ้านได้ครับกลับบ้านได้ รางวัลต่อไปรางวัลของ เด็กอายุ7 ถึง 9 ปี
เหยียบของเพื่อนเลย
เออ เอาเลยเอาเลย
เหยียบของเพื่อนระวังของตัวเอง
ของเพื่อนระวังตัวเองนะลูก
เหยียบเหยียบเหยียบ
ขอสี่คนนะคะขอสี่คนขอสี่คนนะคะ
น้องเคยเห็นมด
ปรบมือด้วยค่ะ
มดดำตัวเล็กไม่เบาตัวสีดำดำเรียกว่ามดดำตัวสีแดงแดงเรียกว่ามดแดงมดนอนตะแคงคือมดขาว
ค่ะคู่นี้แข่งกัน อันนี้คู่ที่สอง คู่ที่สอง มาค่ะ อันนี้คู่ที่สองนะคะ คู่ที่สามค่ะ
ถ่ายภาพนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ถ่ายไปเลยครับ ได้ปะดูได้ปะ ครับเรียบร้อยครับ
น้องๆขอ
มองกล้องครับขออนุญาตมองกล้องครับ ครับขออนุญาตครับ1 2 3อีกภาพครับ1ถ่ายภาพนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ของคุณครูที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียน สิ่งที่สำคัญที่สุดการเรียน
เอาเรียงได้เลยนะครับ ไม่ใช่แต่
บ้านนา
มีหูมีตาหางยาวแต่ไม่ได้เป่า
เออ เอาเลยเอาเลย
เหยียบของเพื่อนระวังของตัวเอง
ของเพื่อนระวังตัวเองนะลูก
เหยียบเหยียบเหยียบ